ที่นี่นะคะก็จะเป็นป้อมปราการสมัยก่อนเนี้ย ที่อยู่ด้านในก็จะได้ยินเสียง แล้วก็มันเป็นทางลาดลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเมื่อสมัยก่อนเขาก็จะเตรียมก้อนหินหรืออาวุธไว้ ถ้ามีขบวนช้างม้าบุกขึ้นไปอ่ะเขาก็จะผลักลงมาเพื่อจัดการกับศัตรูที่บุกเข้าไปในวังนะคะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เสือกับจระเข้ยังมีไหม
ด้านใน ตายไปหมดแล้ว
โห
เหลือเหรอมันไม่มีกษัตริย์แล้วจะเหลือได้ไง
คือส่วนของส่วนราชการทั้งหมดอยู่ในวังนี้เหรอตอนนี้ก็ยังอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะสมัยก่อนค่ะยุคนี้ไม่มีแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ วังของชาเจฮาว แฟนของมุมตัส ที่อยู่ที่สุสานทัชมาฮาลนะคะ
นะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราก็ไปทางก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทางที่ไม่เรียบเสมอกัน เวลาที่
อ๋อ
มีช้าง หลบซ้ายขวานิดนึงนะคะ เวลาที่มีข้าศึกนะคะ บุกเข้ามาในบริเวณป้อมเนี่ยเขาก็จะ ผ่านช่องนี้ขึ้นไป เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราผ่านกำแพงมาชั้นนอกอะนะคะ ก็จะเป็นกำแพงสองชั้นที่ช่วงกึ่งกลางก็จะมีบ่อจระเข้มีเสืออะไรอย่างนี้อยู่ป้องกันศัตรูในในช่วงหนึ่งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาตรงนี้ส่วนด้านบนก็คือ ถ้ามีคนบุกมาเขาก็จะปล่อยก้อนหินลงมานะคะ
อ๋อ
ทางนี้ค่ะ ตำหนักมกุฎราชกุมารอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ที่ยังอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในบริเวณฮาเลมถ้าเข้ามาตรงนี้คือเป็นฮาเลมแล้ว
อ๋อ
ฮาเร็มเป็นพระราชฐานชั้นใน
ใช่เป็นพระราชฐานชั้นในค่ะ
อืม เจ้าชายนี่หมายถึงลูกของ
ใช่ค่ะลูกชายของของกษัตริย์นะคะ
อ๋อ
ส่วนบริเวณนี้ก็จะเข้ามาเป็นพระราชฐานชั้นในแล้วนะคะเป็นฮาเลมสองข้างตัวยูตรงนี้ เป็นห้องของพระสนม
อ๋อ ไปไป
ที่สมัยก่อนนะคะ
มีเท่าไหร่ได้เนี่ย
อ๋อนับไม่ถ้วน <laughs> ที่เจฮานก็คือ ผู้หญิงแล้วก็วาย
อ๋อ นี่จะชาเจฮานถูกขังอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะอยากอยู่ข้างในอยู่ข้างนู้นค่ะ
แปดปี
อยู่โดมนู้น
ลูกชายที่ไม่ใช่ลูกของมุมตัสนะคะ เป็นคนขัง เพราะว่าใช้เงินหมดไปกับการสร้างทัชมาฮาล
อันนี้คนละยุคค่ะสร้างก่อน
หินทรายแดง
สิบนาทีนะคะ ให้เวลาถ่ายรูปสิบนาทีนะคะ
ห้องของพระธิดาดูแลชาเจฮันนะคะ เล็กนิดเดียวเองอะ ทำไมนะรูซ่อนอะไรนะ
ไว้ซ่อนของค่ะ ซ่อนของมีค่า
ไหนยังไม่เห็นมีเลย มีแต่เป็นช่องช่อง
อะไรคะ รูอยู่
รูซ่อนของมีค่า คนก็รู้อยู่ดีรูเบลเลอร์ใช่ไหม ไม่ได้มีฝาปิดด้วย
ก็คือตำหนักแปดเหลี่ยมนะคะ ที่ไว้คุมขังที่พระเจ้าออรังเซฟนะคะ ลูกชายของชาเจฮันนะคะ เอาชาเจฮันมาคุมขังไว้ที่นี่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขังแบบว่า เอ่อ
อยู่ในเหมือนอยู่ในห้องใช่ไหม
เหมือนให้อยู่กักบริเวณดีกว่า ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทรมานนะคะ ไม่เหมือนอะไรนะพระเจ้าพระเจ้าดู ที่เอามีดกรีดเท้าพ่อด้วยไม่ให้เดินจงกรมนะคะอันนี้ก็คือให้อยู่อยู่ดีอยู่สบาย
โอ้โห
แต่ว่าไม่ให้บริหารบ้านเมืองค่ะ ให้อยู่แต่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาเจฮันก็ใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งหมด แปด ปี
อืม
นะคะ จนกระทั่งวันที่สิ้นพระวันที่สวรรคตเนี่ย ก็คือไม่มีแรงลุกขึ้นมาหรอกค่ะ แต่ว่ามือเนี่ยถือกระจก แล้วก็นอนนอนแบบให้สัตว์ให้หันหันกระจกมองให้เห็นทัชมาฮาลค่ะ
ไปที่
จากมุมนี้นะคะ แล้วก็จนจนสิ้นพระชนม์ไป ส่วนตรงนี้ถ้าเราสังเกตตรงนี้ก็จะมีมีลานมีบ่อน้ำพุอยู่ข้างในนะคะ
ไม่ขึ้น เจไม่ขึ้นเหรอ ก่อนดีๆนะคะ
ครบยังคะ
แล้ว
บริเวณนี้นะคะ ในสนามหญ้าสีเขียวก็คือ สมัยก่อน ทุกวันศุกร์จะมีตลาดนะคะ เป็นสถานที่พบรักของชาเจฮานกับพระนางมุมตัสมาฮาที่ดาวบอก
อ๋อ
ว่าพอเจอกันวันที่มีตลาดก็ซื้อ แหวนเพชรเป็นแหวนมั่นเลยนะคะ
แหวนเพชรหนึ่งหมื่นรูปีเป็นแหวนมั่นให้พระนางมุมตัส
ผู้หญิงในวัง
แหวนเพชรมีขายในตลาดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ รวยเบอร์นั้น อ่าใครยังไม่ทันได้มองนะคะข้างนู้นเมื่อกี้ที่เราเห็นด้านข้างนะคะ ก็คือท้องพระโรงภายในนะคะ แล้วก็จะมีแท่นที่ประทับของกษัตริย์เห็นไหมคะ สีขาว แล้วก็สีดำอยู่ริมริมรั้วด้านนู้นนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เป็นที่ประทับเวลาเวลามีงานใช่
ดูคนเดินตลาดเหรอ
มีงานเขาก็จะมีการแสดงอะไรแถวนี้ค่ะ
ออกมาจากรูนี้เมื่อกี้ แล้วก็มาเจอโถงโล่งเลย ใหญ่มาก
ไว้นะคะ
ที่ว่าราชการ
ส่วนที่เราเห็นเป็นลูกกรงสองข้างนะคะ ก็เป็นที่สำหรับพระราชมารดานะคะมเหสี เวลาจะออกว่าราชการด้วยนะคะ ออกมาได้แต่ว่าเขาก็ต้องมี ม่านพรางตาไว้ ไม่ให้คนไม่ให้คนอื่นเห็นเห็นพระพักตร์นะคะ
No. แล้วก็กลับมาเจอทางที่เราขึ้น ที่ตบมือแล้วมีเสียงสะท้อน เอาตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อย เอา clap your hand clap your hand
My hand is busy.
นี่จามูอีกแล้ว มื้อมื้อเที่ยงก่อนกลับนะคะ ได้กินอีกมื้อหนึ่ง อันนี้มีอะไรอะ
ซุปหมี่กรอบจ้ะ
ซุปหมี่กรอบ Chicken คาด้ามาซาล่า นี่มาซาล่า ผัดหมี่ผัดเหมือนเดิม อันนี้ vegetable Manchurian gravy อันนี้พาสต้า นี่ข้าว ข้าวเขาจะเม็ดยาวไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ คาได อาโล แล้วก็ แกงถั่ว เหมือนแกงมัสมั่นผสม แกงกะหรี่
อันนี้ถั่ว
อันนี้ vegetable hand laset นี่อะไรไม่รู้
What?
เพนเพนเนีย
เนี่ยทิกก้ามัสลา
ติก้ามัสลามัสลาเหมือนกัน
มัสลา
ก็มีแป้งกรอบ แล้วก็มีนี่ อันนี้จะเปรี้ยวๆเมื่อเช้าลองกินแล้ว cucumber นี่แตงกวา raita มัสตาร์ด กิมชีสลัด corn
Onion onion
แล้วก็มีผัก เอามาลองทุกอย่างเลยค่ะ
พระองค์เจ้าคนนี้เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายของพระองค์เจ้าวิภาวดี
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของพระองค์เจ้าลูกของพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตไม่มีลูกค่ะ
ก็ลุงเรื่องอะไรเงี้ยก็ญาติก็ฟ้องร้องกันอีลุงตุงนาง ก็แบบรอๆอยู่เห็นเขาว่าจะมีแบบวัคซีนซีซั่นใหม่
จุดแวะพักรถตรงไฮเวย์นะคะ ที่กลับจากอัครา พักรถพักชี มีอาหารมีกาแฟ เผาเผาอิฐ แม่น้ำยมุนาไม่รู้มีอะไร เป็นฟองอ่ะ มันเป็นฟอง
เมื่อตอนเมื่อเช้าถ่ายรูปสบตาหวานที่ทัชมาฮาลด้วย
ถึงตัวเขานั้นมันหมาย ดูหรือใจ หักใจเพียงใดไม่ไหว กับคิดถึงเขาง่ายได้ไม่แน่งนายสักวัน ปั๊มน้ำมัน น้ำมันอะไรวะ เอช พี อินเดียน อินเดียนออยล์ บ้านเมืองเขาต้นไม้เยอะมากเลยค่ะเดลี รถบัสรถบัส รถบัสอากาศ
นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้อะไรที่มันเกินกว่ากลับไป
สนามบินใหญ่มาก ช้างช้างช้าง เขามีตั้งแปดแปดไอ้นี่เลยนะ แปดช่องอะเช็คอินอะประตูเข้ามาก็มีแปดช่อง อืม เยอะมากเลยเนี่ยคนเดินทาง คนไทยก็มาเที่ยวกันเยอะเลย ต้องมาเช็คกระเป๋าที่นี่ โหคนมหาศาล มหาศาลเลย
ที่เพนถือพาสปอร์ตไว้ข้างนอกเหรอ
ฮะ
เพนถือพาสปอร์ตไว้ข้างนอกเหรอเราก็ไม่รู้เพนก็ไม่ได้ถือนี่หว่ามันว่าไปแต่ตัว
ก็ เออไปแต่ตัวปกติ
เออ
มันบอกให้ไปเอา boarding pass มันบอกให้ไปเอา boarding pass
เหมือนกันเหมือนกันเหมือน กันนี่โดนแล้วก็ไม่ให้ไป
ก็วิ่งไปเอา boarding pass อีก
ให้ออกกระเป๋ามันไปรออยู่แล้วไงมันถามว่าไอ้นี่อยู่ไหนก็บอกว่าอยู่นั่นแหละเอาให้เอามาแล้วก็กระเป๋าไปสแกนใหม่
มันเอาไปมันเอาไปปั๊ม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  ไอ้ดิวตี้ฟรีเขาใหญ่มากเลยนะเยอะมากเลยเนาะ นี่มหายาม ไกลมากๆเดินสิบสี่โซน เฮ้ย นี่เพิ่งจะถึงเก้า ถึงไทยแล้วค่ะตีสามสามสิบสามนาทีวันที่สิบแปดนะคะ กรกฎาคมหกห้าเครื่อง landing เครื่อง take off กับ landing สี่ชั่วโมงเป๊ะเลยค่ะ